เด็กคนนี้ถูกหักมือ หักเท้า ถูกยัดเข้าไปในโอ่งพระขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้างในยังเต็มไปด้วยน้ำพิษที่แช่จากของแปลก ฝึกลูกให้อยู่คนเดียว ร่างกายของเขาคงอยู่ได้แค่ในร่างเด็ก อยู่ในโอ่งเหมือนสัตว์ประหลาด เวลาผ่านไป วิญญาณของเขาอาฆาตมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเกลียดคนอื่นที่มีแขนขาที่สมบูรณ์และแข็งแรง สามารถวิ่งกระโดดได้ทุกที่ ไม่จำเป็นต้องทนสายตาแปลกๆของผู้อื่น เลยแอบบอกน้องชายเกี่ยวกับเด็กๆ สั่งให้น้องชายหักแขนหักขาของเด็กๆ เพื่อสนองตัณหาการแก้แค้นของเขา เด็กๆที่สดใสน่ารักกันทุกคนเลย
孩子一个个都活泼可爱。
ทำไมเซียงเต๋อถึงฆ่าพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมละ ไม่มีใครหยุดเราได้
谁也阻拦不了我。
คนที่ห้ามเราไม่ให้ฆ่าคน ผีห้ามฉันจากการฆ่าผี เซียวเหมาซ่อนอยู่ข้างทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว พุ่งเข้ามาอยากจะทำลายโอ่งแม้ว่าหลินถงจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการทำของพี่ชายก็ตาม แต่ก็ไม่ปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายพี่ด้วย เมื่อคนสองคนกำลังสู้กัน ปีศาจอีกตัวก็บังเกิด ชาวสูดดมกลิ่นเลือดของคนสองคน แล้วไปข้างๆเจียหลิง เขาบอกกับเจียหลิงว่าเขาสามารถเปลี่ยนคุณกลับเป็นมนุษย์ได้ แต่เงื่อนไขคือเอาวิญญาณมาให้เขา ตามคาดเจียหลิงเห็นด้วย แล้วมันก็ใช้พลังปล่อย เจียหลิง แต่เจียหลิงก็กลายเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์ กลับคืนสู่อิสระที่ในใจเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาต้องการทำให้ทุกคนกลายเป็นยาพิษเหมือนเขา เขาปล่อยก๊าซพิษออกใส่ผู้คน ใครที่โดนแก๊สพิษจะกลายเป็นหนองทันที แต่เขายังคงมีสติอยู่ ยังจำพี่กับน้องกันได้ เซียงเต๋อเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้ว ในขณะที่หลินถงต้องการฆ่าพี่ชายของเขา แต่มีดเล่มนี้ที่แทงเขาทำให้เขาโกรธ เขาก็โดนโต้กลับหลินถงด้วยฝ่ามือเดียวแล้วก็กระเด็น เมื่อหลินถงอาเจียนเป็นเลือดสด ขณะเดียวกันเจียหลิงก็ได้รับบาดเจ็บ ระนึกได้ว่านี่คือหอกในตำนาน จากคู่แฝดที่เจอกันหลายหมื่นรายก็มีเคสใหม่โผล่มา ความจริงแล้วในปีนั้นหลังจากที่น้องชายถูกยัดลงในโอ่งก็อยู่ได้ไม่นาน เพื่อช่วยพี่ชาย หลินถงมอบครึ่งชีวิตของตัวเองให้พี่ชาย ตั้งแต่นั้นมาชีวิตก็เชื่อมโยงกัน หลินถงก็เอาความเมตตาออกมาด้วย กลายเป็นลิงวิเศษ หลังจากรู้ทั้งหมดนี้เจียหลิงก็สำนึกได้ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป ชีวิตคนสองคนถึงจุดจบ ตอนนี้ ปู้เฟินบนร่างของถิงหาวบินออกมา ด้วยพลังของปู้เฟิน วิญญาณของเจียหลิงเข้าสู่ร่างเทพ แปลงร่างเป็นลิง12 ราศี ด้านที่ซื่อสัตย์ของเขากลับมาแล้ว นับแต่นั้นเขาก็มาอยู่โลกดีแทนน้องชาย ชาวบ้านกลุ่มนี้พยายามจะฆ่าเสือ เสืออยากเห็นโอกาสแล้วที่จะหนี แต่ชาวบ้านเตรียมแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว แทงเสือโดยตรงด้วยไม้เสียบเสือ เสือล้มลุกไม่ได้หยานนีแอบตามมาเห็นฉากนี้เข้า ก็หยิบหินขว้างออกไป ใครโยน ฉันเอง หยานนี นี่คือแม่ของถิงหาพวกเจ้าไม่สามารถทำร้ายมันได้ ใครก็จับนางมาให้เราเดี๋ยวนี้ หยานนีรีบวิ่งหนีไป พวกเขาก็ตามหลังเธอมาติดๆ หยานนีวิ่งวนไปแล้ววิ่งกลับมา ดึงไม้ที่แทงเสือออกจากตัวเสือ เสือคำรามหันหลังวิ่งเข้าป่า ผู้ใหญ่บ้านพาคนมาดูหยานนีปล่อยเสือ โกรธหยานนีมากเลยจับนางกลับมาที่หมู่บ้าน และมัดเธอไว้ ถึงกับบังคับให้เธอแต่งงานกับเขา แต่หยานนียอมตายดีกว่ายอมแต่งงานกับเขา เมื่อถิงห่าวมีความสุขที่ไปเลือดของมังกรกลับมาหมู่บ้าน กลับเห็นหยานนีถูกทุบตีอย่างโหดเหี้ยม ถิงห่าวก็โมโหรีบเข้ามาทันที ต้องการช่วยหยานนี ถิงห่าวถามผู้ใหญ่บ้านว่าทำไมถึงทำกับหยานนีแบบนี้ เขาฆ่ามังกรและยังนำเส้นเลือดมังกรมาอีกด้วย เป็นเพราะหยานนีปล่อยสัตว์กินคน ถึงลงโทษเธออย่างนี้ หากเจ้าสามารถฆ่าสัตว์ที่กินคนได้ แก้แค้นให้นักล่าสัตว์ที่ตายไป บางทีเราอาจจะพิจารณาให้อภัยหยานนีเพื่อช่วยหยานนีทิ้งห่าวเห็นด้วยกับหัวหน้าหมู่บ้านที่จะฆ่าสัตว์กินคน ทิ้งห่าวขึ้นภูเขาตาหาสัตว์กินคน ค้นพบว่าสัตว์กินคนคือแม่เสือที่เลี้ยงตนมา แม่อย่ากลัวนี่ข้าเอง จากนั้นถิงห่าวก็ค้นพบบาดแผลบนร่างกายของแม่ ถิงห่าวรีบไปหาสมุนไพรมารักษาแม่ บอกแม่เสือให้รีบหนีไป ปราศจากอันตราย ส่วนเขาต้องกลับไปที่หยานนี หลังแม่เสือกับถิงห่าวบอกลา ก็ลงจากภูเขาแล้วออกไปจากที่นี่ ไม่คิดว่าหัวหน้าหมู่บ้านจะแอบซุ่มโจมตีมาตั้งนาน จับแม่เสือด้วยตาข่าย เมื่อถิงห่าวกลับมาที่หมู่บ้าน พบว่าแม่เสือถูกฆ่าตาย ชาวบ้านกินเนื้อหมด ท่ามกลางความเศร้าโศกและความโกรธถิงห่าวพุ่งเข้าใส่หัวหน้าหมู่บ้าน อยากล้างแค้นให้แม่เสือ ส่งผลให้หัวหน้าหมู่บ้านจัดการเขาล้มลงกับพื้นด้วยดาบกระดูกเสือ ดาบกระดูกเสือนี้คือการตกผลึกของถิงห่าว ถิงห่าวถูกมัดไว้ หยานนียังได้อยู่ในหม้อเพื่อทำอาหาร เขาบอกว่าถิงห่าวเพื่อช่วยหยานนีเขาต้องกำจัดอันตรายที่3แต่ภัยที่3นี้คือถิงห่าว เพื่อช่วยหยานนีถิงห่าวก็ต้องยอม หัวหน้าหมู่บ้านใช้ดาบกระดูกเสือของเขา และแทงไปทางถิงห่าว หยานนีไม่หาวงชีวิตและวิ่งขึ้นไปขวางดาบเล่มนี้แทนถิงห่าว ดังนั้นหยานนีสิ้นลมหายใจต่อหน้าถิงห่าว แม่เสือที่เลี้ยงดูเขามาและผู้หญิงที่เขารักตายพร้อมๆกัน ปีศาจในตัวของถิงห่าวก็ออกมา พลังของถิงห่าวแผ่ซ่านไปทั้งตัว หมัดที่ปลดปล่อยความโกรธไม่รู้จบทำให้หัวหน้าหมู่บ้านล้มลงทันที แล้วเขาก็สังหารหมู่ชาวบ้าน ตอนนี้จือเซินและซูเหลียนมาถึง จือเซินใช้พลังเพื่อระงับปีศาจของถิงห่าว พาเขาไปที่ภูเขาเพื่อรักษา มีข่าวลือว่านี่คือบ้านเกิดของเทพหมาป่าตัวที่สอง เพราะทุกคนที่นี่มีสามตา พวกเขาไม่ใช่เทวดาหรือโยไคแค่คนธรรมดา ที่นี่คือหมู่บ้านสามตา บรรพบุรุษคือนางฟ้ากลายเป็นสองตามองสิ่งของอีกตาหนึ่งมองจิตใจ จึงไม่เคยมีความผิดฐานละเมิดกฎหมายในหมู่บ้านนี้เลย แต่นี่ก็เป็นข้อเสียของพวกเขาเช่นกัน หลังจากย้ายมานี่แล้ว มักมีมิจฉาชีพมาที่นี่เช่นผู้หญิงคนนี้ชื่อชีเป่ย ถือเครื่องรางไม้บอกว่าเป็นวิญญาณแห่งสวรรค์และโลก คนธรรมดาจะไม่เชื่อ แต่คนแก่ที่หมู่บ้านนี้กลับเชื่อ เอาเงินแลกกับสิ่งนั้นมา และตอนนี้ก็มีคนเปิดโปงกลโกงของเธอ แต่เธอขายเครื่องรางทั้งหมดแล้ว แล้วเอาเงินหนีไป เห็นคนที่นี่หลอกง่าย เธอเริ่มมองหาเป้าหมายต่อไปของเธอ ผู้ชายที่ดูธรรมดาคนนี้ชื่อเฮาปิง ต่อไปเขากำลังจะถูกชีเป่ยหลอกเอาเงิน ชีเป่ยเรียกตัวเองว่านักล่าสมบัติที่เดินทางไปทั่วโลก เฮาปิงกล่าวว่าเขามีสมบัติ2ชิ้นที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา สมบัติชิ้นแรกคือดาบซึ่งเป็นอาวุธสงคราม อย่างที่สองคือเลือดของปีศาจ ตำนานเล่าว่าต้มจากกิ่งพันปีและลูกพีชอายุ 10,000 ปี เมื่อชีเป่ยได้ยินเช่นนี้ก็ตัดว่าง ถามเฮาปิงว่าคงถูกซ่อนไว้อย่างดีใส่ไหม เฮาปิงกล่าวว่าเขาปฏิบัติตามคำแนะนำของบรรพบุรุษของเขา ซ่อนสมบัติไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังภูเขา มีประโยคเด็ดด้วย หน้าหินสีเขียวขนาดใหญ่หันไปทางเงา ตรงไป109ไปทางขวา109 ใต้ต้นการบูนใหญ่จะพบขุมทรัพย์ลับ แน่นอนว่ามันเป็นความลับที่ซ่อนอย่างดีแต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับไม่ปิดบัง หลังจากที่ชีเป่ยรู้ละเอียดแล้วก็บอกลาเฮาปิงทันที ใช่แล้วเธอไปที่ภูเขาเพื่อหาสมบัติ เธอมาที่ภูเขาตามเฮาปิง เจอขุมทรัพย์แน่นอน เธอโยนดาบทิ้งราวกับเศษขยะ มีเพียงเลือดของปีศาจเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายของเธอ ในขณะเดียวกันก็มีคนมาหาเฮาปิง บอกเฮาปิงว่ามีคนหลอกลวงมาเร็วๆ นี้หลังจากที่เฮาปิงฟังคำอธิบายเสร็จแล้วนั้นคือชีเป่ยใช่ไหม เขาวิ่งไปที่ด้านหลังของภูเขาแต่ก็ยังช้าไปหนึ่งก้าวเขาเอาดาบที่ถูกโยนลงด้านข้างมา ตามหาชีเป่ย ชีเป่ยหาวิธีที่ไม่ให้เขาตรวจจับได้ เพื่อไม่ให้เฮาปิงเรียกไปสืบพยาน ชีเป่ยซ่อนเลือดเซียงเต๋อไว้บนตัวชายขี้เมาที่นอนอยู่ตรงนั้น จากนั้นเธอก็ไปที่หาเฮาปิง เพื่อสารภาพความไร้เดียงสาของเธอ และชายคนนี้ตื่นขึ้นหลังจากนอนหลับ พบว่ามีขวดเหล้าที่สวยงามอยู่บนอก เลยจิบไปสักจิบไปก็พบว่าขมกลืนไม่ได้ เลยโยนลงแม่น้ำจนถึงกลางคืน ริมน้ำก็มีฉากประหลาด